FabioCannavaro กำแพงเหล็กบัลลงดอร์แห่งอิตาลี ฟาบิโอ คันนาวาโรคือตำนานกองหลังชาวอิตาลี ผู้ซึ่งพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ส่วนสูงไม่ใช่ทุกอย่างในตำแหน่งกองหลัง และสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นกองหลังเพียงไม่กี่คน ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดอย่างบัลลงดอร์ เรื่องราวของเขาทั้งน่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่งค่ะ จากเด็กเก็บบอลสู่ผู้ได้รับรองเท้าจากมาราโดน่า เนเปิลส์คือบ้าน คันนาวาโรเกิดในเมืองเนเปิลส์และเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับทีมในบ้านเกิดอย่างนาโปลี จุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดา เขาไม่ได้เริ่มต้นอาชีพในฐานะนักฟุตบอลทันที แต่เคยเป็นเด็กเก็บบอลของสโมสรนาโปลีมาก่อน ทำให้เขามีโอกาสได้ชม และซึมซับการเล่นของไอดอลในวัยเด็ก อย่างดิเอโก มาราโดน่าอย่างใกล้ชิด พรสวรรค์ที่ถูกค้นพบ มีเรื่องเล่าอันโด่งดังว่าในการฝึกซ้อมครั้งหนึ่งที่นาโปลี คันนาวาโรในวัยเยาว์ได้เข้าสกัดบอลจากมาราโดน่าอย่างหนักหน่วง แม้เพื่อนร่วมทีมและสตาฟจะโกรธเคืองแทนซูเปอร์สตาร์ แต่มาราโดน่ากลับยกย่องเขา และมอบรองเท้าฟุตบอลของตัวเองให้เป็นที่ระลึก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพของเขา เปลี่ยนบทบาท เดิมทีเขาเริ่มต้นจากการเล่นเป็นมิดฟิลด์ แต่โค้ชเยาวชนเห็นแววในเกมรับ จึงให้เขาย้ายมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาและประวัติศาสตร์ฟุตบอลไปตลอดกาล กองหลังร่างเล็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนสูงที่เป็นปัญหา คันนาวาโรมีส่วนสูงเพียง หนึ่งจุดเจ็ดหก เมตร หรือ ห้า ฟุต เก้า นิ้วครึ่ง ซึ่งถือว่าเตี้ยมากสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระดับโลก แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่น อาวุธลับ เขาเอาชนะข้อจำกัดเรื่องส่วนสูง ด้วยความสามารถที่โดดเด่นเหนือใคร ได้แก่ ความเร็วและความว่องไว เขามีสปีดต้นและการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วทำให้รับมือกับกองหน้าความเร็วสูงได้ การอ่านเกมที่เฉียบขาด เขามีไหวพริบในการคาดการทิศทางบอลและการเคลื่อนที่ของคู่แข่งได้อย่างแม่นยำ ทำให้ชิงจังหวะสกัดบอลหรือตัดลูกโหม่งได้ก่อน พลังขาที่แข็งแกร่งทำให้เขาสามารถกระโดดได้สูงอย่างเหลือเชื่อ เพื่อเข้าโหม่งสกัด กำแพงเหล็กในเวิลด์คัพ สองพันหก จุดสูงสุดในอาชีพของเขาคือการเป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันหก ที่เยอรมนี เขานำทีมด้วยฟอร์มการเล่นระดับพระกาฬกาล โดยเฉพาะในรอบรองชนะเลิศกับเยอรมนีที่เขาเล่นได้อย่างไร้ที่ติ และไม่ได้รับใบเหลืองแม้แต่ใบเดียว ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ รางวัลที่ไม่มีใครคาดคิด บัลลงดอร์ปี สองพันหก ด้วยผลงานอันเหลือเชื่อในฟุตบอลโลกทำให้คันนาวาโรได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของยุโรป ซึ่งเป็นกองหลังคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากฟรานซ์เบคเกนเบาเออร์และมัทธิอัสซาเมอร์ ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่า เขายังได้รับรางวัลนี้ในปีเดียวกันทำให้เขากลายเป็นกองหลังคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลนี้ ความสำเร็จในสโมสร เขากวาดแชมป์มากมายกับสโมสรใหญ่เช่นปามายูฟ่าคัพ ยูเวนตุส และเรอัลมาดริดแชมป์ลาลิก้าสองสมัย